สวัสดีครับพี่ๆวันนี้ได้เหรียญปีสิบแปดหลวงปู่เจียมมาให้ชมนะครับอันนี้เป็นอาทิตย์นูนนะครับ โอ้ยดูมันซูมใกล้เกิน อันนี้เป็นเหรียญอาทิตย์นูนนะครับ อืมเป็นปีสิบแปด นะเปิดไฟใส่แล้วยังไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่อีกโอ้สุดยอดจริง ถ้าเป็นแสงซ้อนก็จะเป็นอีกบล็อกหนึ่งนะครับน่าจะนูนๆหน่อย อันนี้เป็นกริ่งปีสี่สามของหลวงปู่หงส์นะครับเนื้อสำริด ปลุกเสกวางมาฆบูชา รุ่นนี้น่าห้อยมากครับปลุกเสกพิธีใหญ่วันมาฆบูชาปีสี่สาม อืม เอามาลงโชว์อุ้ยเผยแผ่บารมีหลวงปู่ ให้พี่ๆได้ชมกันนะครับ สายผม สายที่เราชอบเราก็จัดไปครับอันนี้เป็นหลวงปู่เจียมปีสิบแปด อืม ใครสนใจก็อย่าลืมทักมาสอบถามได้ครับอยากได้รุ่นไหนผมมีผมแบ่งหาให้ได้นะครับ เอาหลวงปู่เจียมกับหลวงปู่หงส์มาให้ชม ไม่โฟกัสในกล้องนะจิ้มไหมนี่ไง กล้องโทรศัพท์ผมไม่ค่อยชัดครับขี่รถ มาจากบ้านตกถนนโทรศัพท์ อืม อืมชมใกล้ๆกันไปเลย จะลงพยายามลงคลิปเรื่อยๆนะครับพี่ๆขอ ขอบคุณ ก็ขอ ขอบคุณที่กดไลค์ ให้นะครับขอฝากติดตามด้วย โอเคครับผมพยายามผมจะพยายามลงคลิปเรื่อยๆนะครับพี่ๆลงคลิปบ่อยๆลงไว้ทางแฟนเพจขอบคุณมากครับสวัสดีครับ